เอาแน่น้ำใสๆพี่น้องเอาเนี่ย
อืม
อย่าอยากได้หลายอ่ะน้ำคุ้นๆน่ะ
ครับผม
คุณพ่อเว้า ส่องพอไหวส่องเกียบหนึ่งหาส่องมหาเฮง มาเบิ่งคักๆแล้วบัดไปซื้อบ่มันบ่ไปซื้อตัวนี้
เออ เออ ได้แค่มอง
นี่พี่น้อง แต่ก็มาโทรหาคุณพ่อว่าโอ้ยคุณพ่อหนูลืมซื้อมันว่า
ครับผม
มันก็ธรรมดาพี่น้องขึ้นกับบุญวาสนา
อ่า อืม
ไอ้เลขเลขมัน
อืม
มาร้อยคนสิถึงร้อยคนเป็นไปบ่ได้หรอกพี่น้อง
ครับผม
เลขตัวเดียวกันเลขกัน สองหกหนึ่งนี่แหละก็เลขตัวเดียว
น่าเลขตัวเดียวชุดเดียว
เลขตัวเดียวแต่หมู่เจ้าบัดไปซื้อไปซื้อ ตัวมันบ่ถือพุ่นพี่น้อง
อ่า
ตัวมันบ่ถือเพิ่นว่ามันบ่มักนี่แหละ
ครับผม
นั่นล่ะบาดมันออกจังคิดพ่อ
อ่า
ซ่องมาเองซ่องพอไว้ซ่องผู้เฒ่าซ่องเกียบนึงก็งา เฮ็ดจังไดพี่น้องบาดครับคุณพ่อบอกว่าเอากระสอบใส่กระสอบใส่
อืม อ
สักืล้วน
ม
ให้หมู่เจ้าอยากมีเงินมีทองล่ะพี่น้องก็คุณพ่อดาบเสียน้องสิเว้าเรื่องกระสอบ
อ่า
อันหมู่เจ้า ซื้อจริงๆมันล้นกระสอบแล้วพี่น้องสี่งวดแล้ว
ครับผม อ่าสี่งวด
อันนี้ก็จริงพี่น้อง
ติดแล้วพี่น้อง
เก็บไปเรื่อยเก็บไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็ได้เต็มเต็มกระตาดอกพี่น้อง
อืม
คือเรียกคุณพ่อนี่แหละ มันก็ออกไปเรื่อยๆออกไปเรื่อยไปเรื่อยพี่น้องกัน
เออ
ก็ซื้อตีล่ะ
อ่า
ซื้อถืองวดนี้งวดหน้าก็ถือถือถือมาสี่งวดอ่ะ
อ่า
ก็เว้ามาจากไหนแต่ไรเนาะพี่น้องเห็นบ่ละบาดนี่
อืม
มีคุมซิมบ่ผู้ว่าสิมาขายที่บาดเป็นไหนเพิ่นก็เจ้าพอใจล่ะพี่น้อง
อืม
<laughs> เออ
แต่คุณพ่อหรือว่าช่องผู้เฒ่าหรือว่าช่องหมาเองเทียบนึงมากับภูมิใจได้พี่น้อง
อืม
เพราะเป็นอย่างยังว่าภูมิใจพี่น้อง ไทยเลขแม่นๆเนี่ยพี่น้อง
อืม
บ่ได้มาหลอกบ่มาลวงเนี่ยพี่น้องขึ้นก็ เจ้าสิเอาหรือบ่เอามันก็สิทธิ์ของเจ้าเด้อพี่น้อง
อ่า
มามื้อนี้ผม หอบความรวยมาให้หมู่เจ้าแล้วพี่น้อง
เอาถือว่าเป็น้โค้งสุดท้ายเนาะพอเนาะ
โอ
แม่นครับ
อืม จะมาย้ำให้
อย่าแต่ยากอย่าแต่ซ่าอะไร
อืม ถือว่ามาย้ำให้โค้งสุดท้ายเลขฝันของพ่อดับเองเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ
มันท้องขี้ดื้อเพิ่น
อืม
เอ่อมากอดข้อบอกคนแล้ว
เนาะ
เออ แม่นบ่พ่อ
เดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยวเดี๋ยวอำไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน
เดี๋ยวเขาเจ้าของมาเรื่อยๆก่อน
อืม
มันบ่ได้ มากหน้าหลายตาไปไหน
อืม
โทรศัพท์เก่าเคียงเบิ่งอยู่นี่แต่ว่า
อ่า
ครับ
เอาอีกสักยี่สิบคนนะ
โอ้โห
เออ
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 เอาเอามาจากยี่สิบคนนะพี่น้องสิบ
เออ
อ่า
ครับ
สิได้บอกว่าเป็นตัวไหนมันว่าพ่อ
เออจะได้บอกเป็นตัวไหนแล้วพี่น้องเพราะว่าผมก็
อ่า
มือนี้ผมจะไปสวนทุเรียนจังหวัดอุบลอยู่มื้อนี้
อ่า
ครับผม
อ
อ้าว
อ่าผมก็รอเวลา
ืม
อ่าเวลาดีอยู่
ครับผมอ่าเขามาเขามาครับที่ผมกำลัง
ป้าพี่น้องเขามา
เบิ่งลอตเตอรี่อยู่นี่
ได้ของดี
อืม
อืม
สิพากันถือ งวดที่หาเด้อพี่น้องงวดนี่
อื
เออ
ม
มีบอเบิ่งดูบาทนี่
อืม
มีอยู่หันละ
เออ
เดี๋ยวเห็นเลขกัน ก็ต้องเห็น
อืม
เออ
อืม
อ้าวมีไหมมีไหม เออ
มีบ่พ่อมีบ่
เดี๋ยวผม
<laughs>
ผมใส่แว่นตาเบิ่งก่อน
เออโอ้โห
<laughs> ใส่แว่นดูก่อน
เออ อืม
โอ้มีอยู่มีอยู่
อืม
อ่ะ
มีมีมี
อืม
ตัวไหนล่ะพ่อ
เอออยู่หันละแล้ว
<laughs>
มีอยู่เบิ่งอยู่เนี่ย
เออ
อ่า
เอา
โอ้เต็มแผงเลยตัวน่ะ
ครับผม
ว่า
มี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 
เออ
รุ่นสิบแปดล้าน
เออ
อ่า
มีสิบแปดล้านกับสิบสองล้าน
รถเสร็จ
สิบสองล้าน
หกล้าน
เออกับหกล้านก็มี
เออ
อืม
ไล่สดแล้วก็เดี๋ยวสิโอนเงินไป
เออ
เลย
เออ
บ่ยากว่าซ่า
เออ โอ้ อืม
เอาพี่น้องได้ เวลากับสมควรแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
อืม
เวลาสมควรเลยเด้อ
อ่า
โค้งสุดท้าย มื้อนี้วันที่เท่าไหร่มาเอง
เอา ครับผม
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
ยี่สิบห้า
วันนี้วันที่ยี่สิบห้าตรงกับวันพระแรมสิบห้าค่ำครับผม
โอ้โห
อืม
เอาเอาจังหวะกันพอดีเลย
ครับผมอืมเป็นวันพระพอดีเลย
อ่า อ่า
เป็นวันพระพอดีเลยเอา
วันพระพอดี ลอตเตอรี่
มือน้อยของคุณพ่อดาบเซียนระยองขอยกมือไหว้พี่น้องสู่ขู่สู่คนที่เขามากดไลค์กดแชร์
อืม ครับ
อ่าอยู่ในซ่องมหาเฮง
อ่า
อ่าซ่องอาเกียบหนึ่งของหาซ่องผู้เฒ่าผ้ารวยหลายๆผู้เฒ่านั่นล่ะเพิ่นก็สีสองผู้เฒ่านั่นล่ะ
อ่า
เอาหลายก็ มันหลายก็อยู่ในซ่องล่ะพี่น้องให้ติดตาม
อ่า ครับ
ติดตามผลงานไว้
ครับผม
อ่าผมสิเฉลยให้ความฝันพี่น้อง
เอาฟังด่วนพี่น้องเอ้ย
คุณพ่อ ดาบเสี้ยนย่องฝันว่ากุมารน้อยจูงสร้าง
อ่ะ
จูงสร้างไม่สามโตพี่น้อง
โอ้
บ่ได้สร้างใหญ่เป็นสร้างน้อยพี่น้อง
สร้างน้อยสามตัว
กลางน้อย อ่า
แม่น
อ่ะ
เออก็ถามมักลาเจ้าจูงมายังสร้างน้อย
ครับ
จูงมาให้เจ้าเลยพ่อว่า
โอ้โห อ่า
เอามันขอเงินไปซื้อขนม
อ่ะ
ก็เลยเอาให้มันเก้าบาทพี่น้อง
อ้าว
มันไปซื้อขนมแซนด์วิชพี่น้อง
<laughs> เออ
ผมฝันจริงนะพี่น้องเนี่ย
อ่ะอื
เราบอกว่าต้องไปตีอื่นไกลกุมารก็เป็นกุมารน้อยก็สองพี่น้องสร้างก็สาม
ม อ่ะ โอ้
เงินเก้าบาทคือเก้าบาทล่ะ
สามสองเก้าพอได้แล้ว
เอองวดก่อนเงินหกบาทกับเงินหกบาทกุมารน้อยก็สองคือเก้าล่ะพี่น้อง
อ่ะ ตัวนี้ของพ่อเจ้าคือว่า
สองเก้า
นี่
อืม
โอ้
ถึงที่ดังพร้อม
เอ๊ะ
ดี
แม่
หูเด็กดังความตี
สองแปดสองเก้าดีกว่า
ตี
นี่
ใต้ดินเขาบ่รับดิสองแปดสองเก้า
โอ
โอ้้
บ่ต้องไปถามหรอกคันเห็นลอตเตอรี่เอารถ
เออ
เออโอ้
กับวันเกิดในหลวงดี
สามสองเก้า
นี่มันสั่นตัวน่ะ
อ่ะ
มันก็ปานนั้นตัวละพ่อเอ้ย
โอ้
เอา
ซ้ำนี่ล่ะผมตีให้ซ้ำนี่ล่ะ
ครับผม
โอ
ตัว้ไหนตรงๆพ่อ
เลขมันบ่ตรงจักโตหรอก
อ่ะ
<laughs> ตรงตัวอืม
อืม
ขึ้นเดี๋ยวก็บุญวาสนาไผที่ตัดถือแค่นั้นเลขคำนี่แหละ
อ่าพี่น้อง เก้าสามสอง
อืม
เซียนระยองครับผม
ครับ
มันเป็นกุมารน้อยกันน้ำสองสร้างสร้างน้อยสามตัวก็คือเลขสามนะพี่น้อง
ครับ
ครับผม
เงินเก้าบาทคือเก้าบาทนะพี่น้อง
โอ
อืม้
อืม
ย้ำบอกว่าสามสองเก้าละพี่น้อง
โอ
โอ้้
เอา
สามสองเก้า อ๋อ
สามสองเก้าพี่น้อง
ครับเอฟ ซี ครับผม
อืม
หาลอตเตอรี่ไว้รอเพียถึงแล้ววันที่หนึ่งพี่น้อง
เอาสามสองเก้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
กลับกลับไปเพิ่นเนี่ยล่ะเลขมันผู้ลงคนมาโทรมาว่าเลขว่าคือ
อ่า
คือบอกคือคือบอกกลับเพิ่นว่าอีกล่ะ
เซียน ระยองเนาะสามสองเก้าก็ตัดอยู่ในนั้นแหละพี่น้องเนาะ
นะตัดเอาเองเด้อเอฟ
ส่วนเลขวิธีก็คือเก่าเด้อพี่น้องส่วนเลขวิธีก็คือเก่าล่ะนี่เลขความฝัน
ซีครับผม
อืม
ฝันก็ฝันคักฝันเนี่ยฝันมันจูงสร้างกุมารน้อยจูงสร้างมาสามตัวสร้างตัวน้อยๆพี่น้องบักลาเจ้าจูงมายังสร้าง
อืม อืม
ให้คุณพ่อแล้วใส่เงินมาไปซื้อขนมแซนด์วิชกินเนี่ยมันมาก็เลยโจกให้เก้าบาท
เออ
เพิ่นมาผู้เดียวเพิ่นนั่นแหละบ่ได้มาหลายปกติกุมารน้อยอยู่สวนทุเรียนมันสิมีห้าองค์เลยเพิ่นมาองค์เดียว
ครับ โอ้ครับผม
องค์เคยเพิ่นจูงสร้างไงมาขายให้อะนะ
อืม
อันนี้ผมเพิ่นบ่ได้ขายได้พี่น้อง
ครับ เอฟ ซี ครับผม
พี่น้องเนาะ
อืม
นี่งวดนี่สิเอาไปแขวนอีกพี่น้อง
โอ
อ่าเป็น้ เป็นเป็นหาถุงหรือเปล่าพ่อบันขันเอาไปแขนเนี่ย
เอาไปแขวนอีก
เออ
พ่อพ่อฝากที่ธนาคารฝากให้เขาเอาเงินกับของไป
อืม
อืม
จ่ายดอกแค่หนังพี่น้อง
ครับผม
อ่า
เอาไว้หันล่ะพี่พี่น้องผู้ใด
โค้งสุดท้ายพ่อดาบเซียนระยองครับผม
ตกทุกข์ได้ยากก็พอได้ซอยเหลือประชาชนพี่น้อง